เลย
อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
อัพยาปัชชาโหนตุ
อัพยาปัชชาโหนตุ
อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อนีคาโหนตุ
อนีคาโหนตุ
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
สุขีอัตตานัง
สุขีอัตานัง
ปริหรันตุ
ปริหารันตุ
จงมีความสุขกายสุขใจ
จงมีความสุขกายสุขใจ
รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย
รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย
ทั้งสิ้นทั้งปวงเถิด
ทั้งสิ้นทั้งปวงเถิด
สาธุ
สา
กราบพระพร้อมกันนะกราบพระว่าพร้อมกันนะ อะ
อะ
ระ
หังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ